นี่เรากำลังจะไปวัดไร่ขิงด้วยจ้า วันนี้เรามีสมาชิกมาเพิ่มหนึ่งคน รถกันจิชนหัวเขาตายเลย
ตอนนี้ก็มาฮอดงานวัดไร่ขิงแล้วเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวยงามพี่น้องคนหลายคัก คนหลายหลายพี่น้อง สวยงามไฟแสงสีดอกไม้ไฟพี่น้อง งามคักพี่น้อง สวยงามคนหลายพี่น้อง เราก็นั่งวินมาเนาะจ้ะพี่น้อง สินั่งแท็กซี่ก็ย้านรถติดคนหลายพี่น้อง ก็เลยนั่งวินพี่น้องมา ฮอดแล้วจ้า สวยงามคักพี่น้อง
อ่าฮอดวัดไร่ขิงกันจ้า
สวัสดีค่ะ ถึงวัดไร่ขิงแล้วจ้า
วัดไร่ขิงแล้วจ้า มารอนอนหัวกัน
ฝากรับชมหน่อยด้วยจ้า
รับชมหน่อยด้วยจ้า ไป
ฮอดแล้วก็พากันย่างเลาะชมเนาะจ้าว่าของกินสิมีหลายส่ำใดพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเด้อจ้า ตอนนี้ก็กำลังม่วนพี่น้อง ตอนนี้ก็มาซื้อปลาหมึกเนาะจ้ะพี่น้อง ไข่ปลาหมึกราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บแซ่บจ้า ของกินของเล่น อ่า เสื้อผ้าทุกอย่างพี่น้องหลายหลายพี่น้องมีทุกอย่างเลยจ้าของกินของใช้เสื้อผ้าหลายแรงพี่น้อง เราก็ยืน นี่ก็สิเป็นร้านเกาลัดญี่ปุ่นเนาะจ้ะพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง ฝากชมคลิปแหน่เด้อจ้า นี่จ้ะของหลายหลายเนาะจ้ะพี่น้อง คนแฮ่งหลายคักพี่น้อง คนหลายแรงพี่น้อง อั่น เทศกาลนี้จะเป็นลูกจิ ลูกชิ้นเนาะจ้ะพี่น้อง น่ากินคักพี่น้องเป็นตาแซ่บคัก ของกินของใช้อาหารแห้ง อันนี้ก็สิเป็นหอยทอดพี่น้อง ป๊าด คักอีหลีพี่น้อง คนแน่นเลยจ้ะพี่น้อง คนหลายแรงเนาะจ้า อันนี้ก็วนไปวนมาก็เห็นแต่เพิ่นพี่น้อง คนหลายมักคักเนาะจ้า นี่เราก็สิมาซื้อข้าวหมกไก่หรือว่าไก่ย่างมาฝากเจ้านายเด้อจ้าเพิ่นสั่งเนาะจ้า แซ่บแซ่บเด้อจ้า ต่อมาเราก็สิมาซื้อขนมหวานพี่น้อง คนละแก้วเว้ากันแล้วก็หัวกันมีความสุขคักพี่น้อง ได้ออกจากบ้านสองสามเดือนได้ออกจากบ้านเทื่อหนึ่งเนาะจ้า เราก็สิม่วนม่วนกันแหน่จักหน่อยจ้า ได้ออกมาปลดปล่อยกันนานนานทีเนาะพี่น้อง เฮ็ดแต่งานหลายกะเมื่อยพี่น้อง นี่ก็สิเป็นปลาหมึกย่างเจ้าดังเนาะจ้ะพี่น้อง ราดน้ำจิ้มซีฟูดหนวดปลาหมึกย่างแซ่บแซ่บพี่น้อง ลูกค้าเพิ่นหลายหลายพี่น้องยืนต่อคิวพี่น้อง เป็นตาน่ากินคักอีหลีพี่น้อง แซ่บคักแท้เดะ เราก็จัดไปเลยพี่น้อง ถวดถาดละร้อยเนาะพี่น้อง ถวดอิหยังเกาะ ถ้วยละร้อยเนาะจ้ะพี่น้อง สามถ้วยสามคนพี่น้องกินไปให้มันจุกเลยจ้ะพี่น้อง บ่จักของหวานบ่จักหนวดปลาหมึกย่างพี่น้อง ได้สามถ้วยคนละคนละถ้วยเนาะจ้ะสามสาวเรา เลาะต่อไปพี่น้องบาดนี้ คักเนาะพี่น้องม่วนม่วนพี่น้องคนหลายหลายเนาะจ้ะ เพิ่นก็สิมาพือซื้อปลาหมึก อันนี้สิเป็นไข่ปลาหมึกเนาะจ้ะ ว่างหั้นเราซื้อเป็นหนวดปลาหมึก อันนี้สิเป็นไข่ปลาหมึกเนาะจ้ะ ถ้วยละร้อยคือกันเนาะจ้ะ เพิ่นขายขั้นต่ำร้อยหนึ่งขึ้นไปจ้า น้ำจิ้มซีฟูดแซ่บแซ่บคือกันจ้ะ แซ่บไปคนละแบบหนวดกับไข่นี่เนาะจ้ะ หนวดก็แซ่บไข่ก็แซ่บไปคนละแบบจ้า พ่อค้าก็ใจดีจ้ะ เว้าม่วนม่วน
ตะเวนหาที่นั่งกันได้ เดี๋ยวนั่งตรงนี้สิ ไป อู้สวยมาก หมึก สาย ของอะไร อร่อยมากเลย หัวผู้ชายลูก อร่อยไหม อร่อยปะ มา คน กันอืม มาสู้กัน ข้างหลังนะ เกมไปด้วย อาบสาว อันนี้เราโสดอันนี้เราโสดแล้วมีลูก มีลูกแล้ว หลายค่ะ คนหลายมากนะคะพี่น้อง อันนี้ อันนี้ประเบิงผู้บ่าวคั่วก็รัก ควรจะมาซื้ออะไร ไหว้พระกันค่ะ เดินมา
เอ่อสำหรับในโหมดเรางดจุดธูปเทียนนะอ่าเหลือสักแผ่นหนึ่งคุณโยมธูปเทียนคุณโยมเราช่วยลดสภา
นี่ก็สิเป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงเด้อจ้าพี่น้อง ไหว้พระเสร็จแล้วก็สิออกมาหาถ่ายรูปอยู่ข้างนอกเนาะจ้า มีอิหยังหลายหลายอย่างพี่น้องให้รับชมในในวัดไร่ขิงสวยงามแรงพี่น้อง มาเยี่ยมชมมาเที่ยวได้เด้อจ้า ไผอยู่ใกล้ก็ได้วัดไร่ขิงนครปฐมเนาะจ้า ใกล้ใกล้กับวัดดอนหวายเด้อจ้า นี่สองสาวเพิ่นก็สิหาเลาะถ่ายรูปเนาะจ้า มีช้างมีม้าลายมีอิหยังหลายหลายอย่างพี่น้อง สวยงามแรงพี่น้องวัดนี่ น่ามาเที่ยวน่ามาเยี่ยมชมเนาะจ้า หาถ่ายรูปเนาะจ้า พาพากันหาถ่ายรูปเนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็สิมีเสียงเพลงนำพี่น้องก็เลยได้พากย์เอาเนาะจ้า บ่อนใดมีเสียงเพลงเราก็สิพากย์เอาเนาะจ้าพี่น้อง ฝากรับชมฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง ถ้าเฮ็ดคลิปบ่ดีหรือบ่เป็นตาเบิ่งก็อดสาเบิ่งเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า ก็สิม่วนแบบนี้ล่ะจ้า ต่อมาก็สิเป็นเจดีย์พี่น้อง เจดีย์วัดไร่ขิงสวยงามแรงพี่น้อง มากราบสักการะบูชาได้เด้อจ้าพี่น้อง ต่อมาก็สิมากราบสักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณเนาะจ้า
รออะไร รอรถเมล์ รถเมล์ค่ะ
รอรถเมล์ก็หาก็สิได้ขึ้นรถเมล์เนาะพี่น้อง ล่าสุดก็นั่งรถเมล์เลยป้ายพี่น้องเอ้ย เลยป้ายบ่อนลงพี่น้อง จั่งใดก็สิได้อำลาพาจากเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบมกขอบใจหลายๆ ขอบคุณหลายๆทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะจ้า บ่มีรถก็ต้องได้นั่งวินพี่น้อง วินก็มีคันเดียวดึกแล้วพี่น้องเอ้ย ต้องได้อัดเข้าไปสามคนพี่น้อง นั่งสามคนสี่คนพี่น้อง มันบ่มีรถ ดึกแล้วพี่น้องลำบากลำบนคัก บ่มีรถกลับพี่น้อง ต้องได้นั่งแบบนี้ล่ะจ้า